เหรียญ สิบ บาทที่ระลึกกรมชลประทานปีพศสองห้าสี่ห้ามีราคาเหรียญละ สามพัน บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่า ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ผมไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ช่องรับซื้อเหรียญนะครับผมผมเป็นช่องรีวิวแล้วก็ช่องหาความจริงนะครับแล้วก็เหรียญที่ผมซื้อเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับผมไม่ใช่เหรียญที่แบบมีราคาแพงเกินจริงไม่ใช่นะครับผมก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่สะดวกก็ไม่ว่ากันนะฮะไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะครับทุกคนเข้าเรื่องเลยนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญสิบบาทที่ระลึกครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมกรมชลประทานนะครับปีพศสองห้าสี่ห้านะครับผมเหรียญแบบนี้มีราคา สามพันห้าร้อย บาทจริงไหมเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันนะครับผมไปโอเคนะครับทุกคนก็ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็อย่าเชื่อนะครับผมผมก็พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับผมอาจจะรีวิวไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเราเน้นความจริงนะครับผมเอาเป็นว่าเหรียญนี้ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหรียญที่เขาซื้อ สามพันห้าร้อย บาทไม่ใช่ผมนะเขาซื้อ สามพันห้าร้อย บาทเขาพูดไม่หมดนะครับผมไม่ใช่ต่อเหรียญนะครับต่อหนึ่งร้อยเหรียญนะฮะ ก็ตกเหรียญหนึ่งยี่สิบสามสิบสี่สิบแค่นั้นเองครับไม่ผ่านการใช้นะครับผมโอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเข้าใจกันดีนะครับผมจะได้ชัดเจนไปเลยนะครับผมช่องผมเหรียญที่ผมซื้อมาแล้วก็ผมก็เอามารีวิวแค่นั้นเองครับเจตนามีแค่นี้นะครับผม คนดูแบบบางคนไม่รู้แต่สีตาสาเขาจะได้แบบรู้ไม่เข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับผมบางคนคิดว่าฉันมีผมมีทำไมฉันขายไม่ได้ไม่รับซื้อไม่ตอบอะไรไม่ใช่นะครับผมก็ฟังคลิปให้จบก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเหรียญสิบบาทที่ระลึกครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมกรมกรมชลประทานนะครับ สามสิบ มีนาขออภัยนะครับทุกคน มันมิถุนายน สองห้าสี่ห้านะครับผม ก็ประเทศไทยจริงๆอะถามว่าอ่านได้ไหมอ่านได้จริงๆคนดูไม่ได้อยากรู้มันเสียเวลาทุกคนใช่ไหมฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับทุกคนราคาร้อยเหรียญ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะที่เขาซื้อนะไม่ใช่ผมซื้อนะครับผมเมื่อก่อนผมก็เข้าใจว่าเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทผมจะขายซะหน่อยโอ้โหที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับถ้าใครมีเหรียญสองเหรียญนะค่าซื้อค่าขายค่าไปรษณีย์ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับผมทุกคนเอาเป็นว่าประมาณนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมหากผมพูดผิดพลาดบ้างตกหล่นไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับใครที่เก่งกว่าผมก็เข้ามาบอกเข้ามาสอนด้วยกันได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับและใครที่แบบ อ่าไม่ได้ซื้อขายช่องผมเอามาคุยแบบ แลกเปลี่ยนความรู้ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะฮะไม่ใช่ปัญหานะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ อี พี หน้าผมจะมารีวิวเหรียญสองบาทที่ระลึกครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมกระทรวงยุติธรรมปีพศสองห้าสามห้านะฮะเหรียญแบบนี้เก็บได้ไหมสะสมได้ไหมมีราคาหรือเปล่าอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้ให้ผมด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็หากตกหล่นอะไรไปบ้างพูดผิดก็เข้ามาเม้นบอกกันได้นะฮะไม่ใช่ปัญหานะครับผมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับผมบาย